สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ9กับ9กับ2 5กับ8เราจับ9กับ8ให้นะคะ 90 91 93 95 97 98 80 81 82 85 86 89 928 582 985 981 นะคะ จับคู่ก็ 91 95 59 92 29 28 82 85 58 98 89 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่น 9 กับ 7 1 กับ 5 90 91 93 95 97 70 71 73 75 79ถ้าเป็น 5 ก็ 50 51 53 57 59 1 ก็ 11 13 15 17 19 นะคะ 3 ตัวก็ 197 115 597 751 เนาะ ได้จะให้ดีก็เอา 3 มาใส่เด้อ 31 35 37 39 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปรัสเซีย 3 กับ 7 30 31 34 36 37 39 70 71 73 74 75 76 79 667 371 647 470 นะ 364 ก็ได้ จับคู่ก็ 34 43 36 63 67 76 46 64 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมจับตามแนวทางนี่เด้อ9 กับ 5 มาเหมือนกันนะ อังกฤษกับเยอรมัน อังกฤษกับ เยอรมันเนาะ ต่างกัน 2 กับ 8 1 กับ 7 เนาะ ก็ 217 ก็ได้ 921 ก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ